นี่คือเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จล้มเหลว และกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณรู้จัก EA เกมหรือบริษัทค่ายเกมชื่อ Electronic Arts นะครับ ต้องรู้จักคนนี้ครับ Trip Hawkins ครับ Trip Hawkins นะครับเกิดที่แคลิฟอร์เนียในปี 1953 นะครับเขาเรียนด้าน IT มานะครับ หลังจากเรียนจบเนี่ยเขาก็มาทำงานให้ Apple นะครับ หลังจากทำงานกับ Steve Jobs ได้สักพักหนึ่งครับเขาเริ่มเปิดบริษัท EA นะครับ เป้าหมายของ EA เขามองว่าผู้สร้างเกมเหมือนศิลปินนะครับ โดยไม่หวังเรื่องการตลาดอะไรเลย นั่นทำให้ธุรกิจเกมในช่วงแรก ๆ ของเขาเนี่ยครับไปได้สวยมากเลยนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำรายได้จริง ๆ นะครับ เพราะว่ายิ่งคนต้องการเกมที่สนุกขึ้นกราฟิกดีขึ้น เขายิ่งต้องใช้เงินมากขึ้น และต้องแบ่งส่วนแบ่งให้ผู้พัฒนาเกมนะครับ หลังจากนั้นก็มีผู้บริหารคนอื่นเข้ามาทำให้ Trip Hawkins เนี่ยลดบทบาทในการทำเกมลงไปนะครับ เหลือแค่เป็นผู้บริหารเอง นั่นก็คือความเศร้าใจของเขานะครับ มันคือการทำงานในแง่ของผลประโยชน์นะครับ เขาก็เลยไปก่อตั้งทำคอนโซลเกมขึ้นมานะครับ ชื่อ 3DO แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ ล้มเหลวอีกเหมือนเดิมนะครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ยมีการปรับบริษัทครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งเขาก็ยังอยู่ EA อยู่ EA ก็ได้ทำเกมกีฬาขึ้นมาเกมแรกนะครับ ก็คือไปซื้อลิขสิทธิ์ของอเมริกันฟุตบอลชื่อจอห์นแมดเดนครับ จอห์นแมดเดนฟุตบอลประสบความสำเร็จ แล้วก็ไล่ซื้อลิขสิทธิ์ของเกมกีฬาทั่วโลกให้มาอยู่ใน EA เกมสำหรับ Trip Hawkins แล้วนะครับ ความยิ่งใหญ่ของ EA มันอาจจะเป็นความยิ่งใหญ่ของบริษัท แม้ว่าบริษัทจะประสบความสำเร็จ แต่ตัว Trip Hawkins ก็ไม่ได้มีความสุขมากนักนะครับ เขาจึงถอนตัวเองมาเป็นที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการของโปรแกรมเมอร์ หรือลงทุนในเกม หรือแม้กระทั่งสร้างสวนสนุกเล็ก ๆ หรือโรงแรมนะครับ Trip Hawkins เป็นตัวอย่างของคนที่ทำธุรกิจด้วยใจรักมาตั้งแต่ต้นนะครับ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาหวังนะครับ เรื่องราวของ Trip Hawkins นะครับ คนเราไม่ต้องประสบความสำเร็จตลอดนะครับ ผิดหวังได้นะครับ แต่ความผิดหวังก็ให้อะไรบางอย่างกลับมากับเราได้เช่นกันนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม แล้วเราจะเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกครับ